สวัสดีค่ะทุกคน
อ เออ จริงปะเนี่ย ใช่แล้วล่ะครับ เพื่อนๆจำก่อนหน้านี้ที่ผมบอกได้หรือเปล่า เรื่องที่ออมเนี่ยมันตีแมงมุมเจ็ดทีกว่าจะตาย ใช่ครับนั่นก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยระดับความยากของโลกใบนี้เนี่ยอยู่ที่
กินหอยแครงทุกคน
ยี่สิบ แล้วครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีแมงมุมพฤติกรรมแปลกๆ
หอยแครงประกาศหอม
ออกมาให้เห็นกันเยอะขึ้น ทั้งแมงมุมที่อยู่บึงๆแล้วว่าแมงมุมที่ยิงระเบิดได้แบบนี้เป็นต้น ผมยังไม่ได้พูดถึงพวกแมงมุมขายาวอีกนะครับที่หลังจากนี้เนี่ยไอ้พวกขายาวเนี่ยมันจะมีเยอะมากๆไหนจะพวกแมงมุมที่หน้าตาประหลาดน่าสยดสยองที่อีกไม่นานเนี่ยพวกมันจะเริ่มออกจากการซ่อน
แซ่บนัวจ้า
ความสุขของหนู
ตัวเริ่มกลายพันธุ์ในตอนนี้เนี่ยพวกผมทำอะไรได้เนี่ยก็ควรจะรีบทำกันให้
ความสุขน้องขิมคืออะไร
ของเปรี้ยว
ไวเลยนะครับเพราะที่หลังจากนี้เนี่ยโอกาสแบบนี้ของพวกผม
การกินมะม่วง
มะม่วงมะขามมะนาว
เนี่ยคงจะไม่ได้หามาง่ายๆอีกแล้ว
โอ้โห
อ่ะ
มะยม
เอาดาบ
โอ้
sharpness หกมาขุดกันตรงนี้ออม
มะยมกำลังออกลูก
องุ่นดอง
ต้องการมัน
องุ่น
ดี
มากๆเลย
ดอง
ที่สุด
วอม
โอ้โหสามสิบ
การลงทุนมีความเสี่ยงควรปรึกษาเชี่ยวชาญ
เอาไปหมดตัวเวลศูนย์เลยเวลหมดเลยเวล
ดาบเอ้ยขอไปลองสิว่า sharpness หกมันเป็นยังไงวะ
คือมันเยอะเกินกว่าจะปฏิเสธได้ว่ามันไม่แรงเข้าใจใช่ปะ
สองทีตายเหมือนเดิม sharpness หกอาจจะแรง
เราเอามาเคี่ยวต่อเหรอ
แล้วกูทำไปทำไมวะ
เปลือกหอยทำไมร่วงเต็มพื้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ กูรู้สึกว่าเราออกไปนี่แมงมุมมันตอนนี้ความยากอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะ
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
เรามีเลเวลอยู่ข้างนอกรอเราเต็มไปหมดเลยไม่ออกแต่ที่เราไม่มีคือชุดเกราะแล้วก็ความอึดกูคิดว่าเราควรจะลงไปขุดเหมืองกันไหมมึงคิดว่าไงมันเหมือนเราเป็นเด็กที่เพิ่งเริ่มโตออมตอนเนี้ยดังนั้นไหนๆเราจะโตแล้วเราก็ต้องโตให้มีคุณภาพไป
ขนมจีนทุกคน น้ำยากะทิ ใส่หอยแครงจ้า
เราจะโตด้วยเพชรเลยอ่ะ
ยั่วๆจ้าทุกคนมาเด้อบัดนี้
โตด้วยเหล็กมันไม่ดี เออ ใช่แล้วแหละครับเมื่อวานตอนที่ผมออกไปทดลองดาบเล่มใหม่มา
หึ
คืออาวุธของผมเนี่ยมันก็พอถูไถไปได้แหละครับ แต่ที่เห็นท่าว่าจะไม่ไหวเลยเนี่ยก็คือชุดเกราะของพวกผมนี่แหละแค่ชุดเกราะเหล็กเนี่ยเอาพวกแมงมุมด้านนอกไม่อยู่ฮะดังนั้นเนี่ยพวกผมจะกลับลงไปขุดเหมืองกันอีกรอบหนึ่งโดยในคราวนี้เนี่ยเป้าหมายของผมก็คือ
อุ้ย กาดขาว กินเนี่ย
full diamond ครับให้มันรู้กันไปข้างหนึ่งเลย ซึ่งในการตามหาเพชรในคราวนี้เนี่ยพวกผมก็มาพร้อมกับแผนการครับนั่นก็คือทุกคนจำได้ไหมฮะในวันแรกๆที่พวกผมลงมา loot ที่ dungeon ใต้ดิน เรื่องของเรื่องก็คือหนึ่งในสมุดที่ผมเจอเนี่ยมันคือสมุด Fortune สามครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยพวกผมก็ได้มันมายัดใส่
เป็นไรลูก
pickaxe เพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นในการลงเหมืองครั้งนี้เนี่ยผมจะเป็นคนคอยวิ่งหาเพชรและออจะเป็นคนขุดนั่นเองฮะเฮ้ยนี่แหละเฮ้ยพูดถึง ruby กูก็เจอ ruby เลยออม
เฮ้ยไหนไหนไหน
ในการลงเหมืองครั้งนี้เนี่ยนอกจากที่พวกผมจะลงมาเพื่อหาเพชรกันแล้วแร่
อร่อยทุกคน
ruby เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแร่ที่พวกผมตามหากันด้วยครับนั่นก็เพราะว่าไอ้เจ้า
อร่อยมาก
ruby เนี่ยมันดีซะยิ่งกว่าเพชรซะอีกแถมหายากมากกว่าด้วยฮะซึ่งสำหรับการลงเหมืองในครั้งนี้เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าผมใช้เวลากันนานมากจริงๆ
อืม
ไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่าผมเนี่ยจะได้ไม่ต้องลงมาขุดกันบ่อย ซึ่งผ่านไปสักพักเนี่ยผมเองก็ไปเจอเข้ากับ artifact ชิ้นหนึ่งครับซึ่งมันคือ snorkel ที่ช่วยให้ผมสามารถหายใจใต้น้ำได้
ตอนนี้
แต่ในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากหรอกแต่ก็ขอเก็บเอาไว้ใช้กรอกกันแล้วกันนะฮะ
เหลือกัน นั่งกินกันอยู่นั่งกินอยู่สองคน
นอกจากนี้เนี่ยก็เจอกระเป๋าค้างคาวเข้าครับซึ่งเอฟเฟกต์ของกระเป๋าค้างคาวเนี่ย
อีกหน่อยจะเหลือแค่แม่
กับ
คือมันสามารถทำให้ผมสามารถมองเห็นในที่มืดได้นั่นเองทำให้การลงเหมืองในครั้งนี้เนี่ยสบายหูสบายตาขึ้น
กับน้องขิมค่ะทุกคน
ใครเอามะม่วงมาทิ้งไว้เนี่ย
มากเลยล่ะครับนั่นอะไรอ่ะ
พ่อ
เฮ้ยออม
หล่นแล้วปะเนี่ย
โอ้ย
อืม
ไม่เห็นแป๊บนึงแป๊บนึง
ออมมึงเอาตรงนี้ดิ
มันทิ้งไว้ถูกที่ด้วยนะเออ
ไหนวะ
เชี่ย
เฮ้ยนรกเหรอ
Jesus โคตรใหญ่ โคตรสวย ในการลงเหมืองครั้งนี้เนี่ยพวกผมออกเดินทางกันมาไกลมาก จนเจอเข้ากับบ่อลาวาใต้ดิน ที่เหมือนจะพาพวกผมหลุดไปโลกอื่นยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับไม่น่าเชื่อเลยว่ามีอะไรแบบนี้อยู่ที่ใต้เท้าของพวกผมด้วย
พอล้างรถเสร็จแล้วเหรอ
ซึ่งเอาตรงๆหลังจากนั้นเนี่ยพวกผมก็ใช้เวลากันนานมากพอสมควรเลยในการ
สะอาด
สะอาดเอี่ยมเลยใช่ไหม
ซอกแซกวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่พวกผมเนี่ยเดินกันทั่วบ่อลาวาขนาดมหึมานี่เลยฮะพวกผมใช้เวลาอยู่ที่ข้างล่างเนี่ยกันนานมากจริงๆ ซึ่งก็ขอบอกเลยเพชรเนี่ยเจอกันเยอะมากๆมากจริงๆครับ fortune ที่ติด pickaxe เนี่ยเจ๋งมากๆเลย ซึ่งจะถามว่าได้มาเยอะมากขนาดไหนอะเหรอ
พร้อมยังเอก
โอ้โห ได้ ruby มายี่สิบสองเลยเหรอ
เออยังยังอย่าอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจ
แล้วมีอะไรอีกมั้ง
ชุดเกราะเป็นเม็ดกันเลย
ด้วย combination ของ fortune สาม
เอ อทิ้งให้หมดเลย
และมือนักล่าสมบัติที่ออมไปเจอมา ผมบอกเลยครับว่าพวกผมเจอกันเยอะมากๆจริงๆ ผมสาบานเลยนะผมเจอจริงๆนะครับในวันต่อมาเนี่ยพวกผมไม่ค่อยได้ทำอะไรกันเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าการลงเหมืองที่ผ่านมาเนี่ยใช้พลังงานชีวิตไปค่อนข้างจะเยอะเลยพวกผมเนี่ยเลยทำการมานั่งอัปเกรดชุดเกราะตัวเอง
อืม แซ่บทุกคน
เพิ่มความสะดวกสบายให้กับชีวิตด้วยการ craft ชุดเพชรมาใส่กันทั้งตัวไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาอีกสักพักหนึงแหละครับเพื่อนั่งดูว่าใน modpack นี้เนี่ยมีอะไรบ้างที่พวกผมสามารถนำมาใช้ประโยชน์กันได้บ้าง